ค่ะ
กับแฟนเนี่ยนะคะ เมื่อก่อนจะมีอะไรกันสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ช่วงหลังๆกลายเป็น สามถึงสี่ ครั้งต่อเดือนค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คบมา สาม ปี จะต้องปรับปรุงตัวอะไรบ้างไหมคะ อืม รู้สึกว่ามันลดลงค่ะ คุณหมอ
มันเป็นเรื่องน่าจะ ปกตินะ เป็นเป็นเรื่องปกตินึกออกไหมคะ เออถามว่าต้องเอาเอาเรื่องของความถี่ก่อนก็คือ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊ก รายการนี้ กับแฟนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เมื่อก่อนจะมีอะไรกันสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ช่วงหลังๆกลายเป็น สามถึงสี่ ครั้งต่อเดือนค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คบมา สาม ปี จะต้องปรับปรุงตัวอะไรบ้างไหมคะ อืม รู้สึกว่ามันลดลงค่ะ คุณหมอ
มันเป็นเรื่องน่าจะ ปกตินะ เป็นเป็นเรื่องปกตินึกออกไหมคะ เออถามว่าต้องเอาเอาเรื่องของความถี่ก่อน ก็คือ สามสี่ ครั้งต่อเดือนก็ไม่ได้ถือว่าผิดปกตินะ
ก็ประมาณอาทิตย์ละหนเนาะ
ยกเว้นว่าเรา ใช่ เพราะว่า
ค่ะ
ยกยกเว้นว่าตั้งใจว่าอยากจะมีน้องอ่ะคือตั้งครรภ์เองโดยธรรมชาติ
อืม
ก็ถ้า สามสี่ ครั้งต่อเดือนอาจจะอาจจะน้อยไปนิด อาจจะน้อยไปนิดนึง ก็คือจริงๆปกติอาจจะสัปดาห์ละสองครั้งอาจจะอาจจะชัวร์กว่า ถ้าสมมติว่าอยากอยากจะอยากจะมีน้องอะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้อยากจะมีน้อง มีเฉลี่ยอาทิตย์ละครั้งก็ถือว่าไม่ไม่ได้ผิดปกตินะ
อืม
ทีนี้ถ้าสมมติรู้สึกว่ามันมันน้อยเกินไป ถ้ารู้สึกว่ามันน้อยเกินไป ก็อาจจะต้องคุยกับแฟนนั่นแหละ ว่าอยากให้แบบลองทำอะไรเพื่อเป็นการเหมือนเพิ่มสีสันอะไรหรือเปล่า เพราะบางคนเขาก็เทียบว่ามันเหมือนกินข้าวอ่ะพี่ต่างนึกออกไหม
อาค่ะ ค่ะ
เหมือนกินข้าวต่อให้แบบเป็นอาหารมิชลินเลย แต่ว่าอยู่แบบกินทุกวันอ่ะ หรือว่าแบบกิน
มื้ออาหารแบบเมนูเดิมๆอืม
เมนูเดิมๆต่อให้มันดีขนาดไหนมันไฮโซมันแซ่บขนาดไหน แต่ว่ารสชาติมันก็เหมือนเดิมแล้วแบบกินซ้ำๆอาทิตย์ละสองสามวันสุดท้ายแล้วมันก็สามารถจะเบื่อได้อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยเรื่องของเรียกว่าคุยคุยกับแฟนเอาว่าเออมีอะไรอยากให้ปรับหรือมีอะไรที่อยากจะลองเขาเรียกว่า
อืม
explore หรือว่าค้นหาใหม่ๆไปด้วยกันค่ะอืมแต่ว่าไม่ได้อันดับแรกเลยคือความถี่เท่านี้มันไม่ได้มีความผิดปกติอะไรอืมแต่ถ้าเราอยากให้มันเออเขาเรียกว่ามันแซ่บกว่านี้เออมันกลับไปถี่มากกว่านี้ก็มันเป็นจำเพาะของแต่ละคู่แหละซึ่งซึ่งเราไม่ได้มีเป็นหลักสูตรตายตัวว่าต้องทำหนึ่งสองสามสี่หลักๆอยู่ที่เรื่องของการสื่อสารเรื่องของการคุยกับแฟนมากกว่าเพราะว่าแต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะกินแบบอยู่อาจจะแซ่บมาก่อนก็อาจจะอยากจะได้แบบแซ่บน้อยลงบ้างหวานมากขึ้นบ้างอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะหรือว่า
อืม อืม ค่ะ
presentation เปลี่ยนไปบ้างแบบหน้าตาดูไม่เหมือนเดิมบ้างอะไรเงี้ยก็ก็ต้องลองคุยกันค่ะ
<chuckles> ค่ะ ก็ต้องหาวิธีที่จะชูรักชูรสชีวิตคู่ของเราเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย
ใช่
วัย ยี่สิบเจ็ด ปีคบมา สาม ปีแล้ว มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่กำลัง เอ่อ เอ่อ กำลังโฟกัสเรื่องงาน หรือว่ากำลังมีความเครียดเรื่องงานต่างๆ ก็อาจจะทำให้ความต้องการทางเพศหรือว่าอารมณ์กุ๊กกิ๊กมันลดลง ยังไงก็หาทางปรับจูนกันไปเนาะ